ชาวราศีกันย์ครับ กับ ดวงดีๆครึ่งเดือนแรกนะฮะหนึ่งถึงสิบหกนะครับเดือนกุมภาซึ่งโอ้โหมาเลยฮะบอกเลยว่ามันเป็นช่วงที่มีงานพิเศษเข้ามีคำสั่งด่วนเข้ามาแล้วก็เพื่อนๆครับเตรียมตัวอย่างนะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงแผนงานระหว่างทางเป็นระยะ หรือระหว่างทางระหว่างวันอะไรก็ตามนะครับเผื่อเพื่อนๆ สมมุติในตัวอย่างฮะไปรับคำสั่งอะไรมาไปประชุมอะไรมาอ่ะอยู่ๆมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ก็มีหรือว่าเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเวลา อะไรเงี้ยเราจะเจอลักษณะแบบนี้เป็นระยะถ้ามีการนัดหมายหรือมีการตกลงหรือมีข้อตกลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเรียกว่าดาวพฤหัสยังโคจรเด่นอยู่นะฮะอยู่ในตำแหน่งการงานก็จะมีทางออกมีวิธีแก้ หรือยังแปรเปลี่ยนเป็นกิจกรรมอื่นแทนที่ยังพอได้ประโยชน์นะครับถ้ามีการเปลี่ยนหรือเลื่อนบางสิ่งบางอย่างนะฮะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของเราคือดาวพุธ โคจรอยู่ในตำแหน่งอริหรืออุปสรรคนะฮะเจอราหูอีกนะฮะคือความไม่แน่นอนแสดงว่า ช่วงใน ครึ่งเดือนแรกนี้นะฮะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่แน่ไม่นอนอย่างที่บอกตอนแรกนะฮะแต่ข้อดีอย่างที่บอกว่าคือมีคนช่วยและก็ข้อสำคัญคือมีโปรเจกต์ใหม่ๆครับเพื่อนๆเตรียมตัวนะฮะ เรื่องงานเราจะเจอโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์พิเศษ หรือมีคำสั่งด่วนแล้วก็เป็นงานที่เราสร้างชื่อให้เราได้ด้วยนะครับแต่สำคัญคือส่วนใหญ่เราจะเป็น คนที่ทำด้วยตัวเองนะฮะคือใช้ใครยากช่วงนี้ดาว อาทิตย์ดาวอังคารโคจรในอยู่ในตำแหน่งพินทุบาทนะครับมันก็จะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้คนยากหน่อยนะครับหรือมีอุปสรรคในการสื่อสารอุปสรรคในการใช้คน นั่นเป็นบทสรุปครับเรื่องงานคือพยายามสื่อสารให้ชัดเจน คุยให้เคลียร์ แล้วก็ประเภทแบบทำไปก่อนแล้วค่อยได้ตังค์ที่หลังอันนี้ หรือค่อยมาคุยเรื่องตัวเลขที่หลังอันนี้ไม่เอานะฮะมันต้องคุยตัวใหญ่จบก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ระวังเรื่องของงานเอกสารครับใครที่ทำงานเอกสารหรือทำสัญญาทำนิติกรรมทำธุรกรรมหรือตกลงอะไรเกี่ยวกับตัวเลขหรือเงินทองระวังหลุดหรือพลาดคลาดได้นะครับแสดงว่าครึ่งเดือนแรกนี้มันไม่ธรรมดาคือมันมีอุปสรรคเยอะแล้วก็แก้เกมได้ทีหลังนะครับเกิดความไม่แน่นอนนะฮะเอาเรื่องกันนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะ คือมันจบสวยฮะแต่ว่าเหมือนกับหนังบู๊หนังผจญภัยนะครับโอ้โหวุ่นวายวุ่นวายกว่าจะจบสุดท้ายลงตัว เข้าเป้าตาม จุดหมายที่เราต้องการ โอเคครับ ต่อมาเรื่องของเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆเลยคือบ้านและครอบครัวนะครับหนีพ้นเลยนะฮะ แถมหนำซ้ำมันจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายกับคนในบ้านคนในครอบครัวเพิ่มอีกนะฮะระวังคนในบ้านป่วยก็ไม่สบาย ระยะนี้ถ้าใครที่เรื่องเงินทองนะฮะจะลงทุนทำอะไรก็ตามระวังถูกหลอกถูกโกงนะ หรือบางทีมันมีเหตุปัจจัยให้ มีการคิดแล้วก็ตัวเลขมันคลาดเคลื่อนได้นะครับผมก็ยังห่วงเรื่องของเงินทองนะฮะใช้จ่ายตามปกติได้ ซื้อของระวังได้ของที่มีตำหนิตรวจเช็คเต็มพิเศษหรือว่าดูร้านที่ชัวร์ๆนิดนึง แล้วก็การแก้ปัญหาสำคัญในเรื่องของเงินทองท้ายที่สุดก็จะแก้ปัญหาได้แล้วก็แก้ได้สำเร็จ มุมดาววาจาเด่นช่วงนี้อย่างน้อยถ้าจะคุยโน้มน้าวใจใคร ในเรื่องของการขายงานการซื้อของการ ต่อรองนะฮะโอเคสำเร็จนะครับดังนั้นถ้าเป็นเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายมันมาแบบหลากหลายทางแล้วก็ระวังเสียรู้หรือว่ามีคนหลอกลวงคดโกงนะครับแต่ใช้จ่ายตามปกติโดยทั่วไปไม่เป็นไรถ้าลงทุนหรือให้ใครกู้ยืมอันตราย พอเห็นภาพนะครับแล้วก็ มีเกณฑ์ได้ ซื้อของที่อยากได้นะฮะแต่ผมก็เน้นย้ำนะฮะ จะซื้อจะชอบจะใช้อะไรยังไหวอยู่นะฮะแต่ว่าเลือกร้านดีๆตรวจเช็คดีๆนะฮะเอาร้านที่ชัวร์ๆไว้นะฮะราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าเออมันชัวร์ มันไม่ต้องไปเคลมประกันมันไม่ได้ได้ของปลอมมาเออมันก็ดีนะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะระยะนี้ป่วยเป็นหวัดเป็นไข้ร้อนในเจ็บคอ ระบบทางเดินหายใจมีปัญหานะครับนี่ต้องระวังส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวจะเป็นเรื่องของอากาศอาหารแล้วก็ความดันนะครับเบาหวานไมเกรนใครที่มีโรคเหล่านี้ต้อง save ตัวเองเป็นพิเศษนะฮะ รวมถึงท่านที่อยู่ต่างประเทศนะฮะมุมดาวผมเห็นว่ามันเด่น ในเรื่องของ การทำงานเชิงรุก หรือตั้งใจต้องการทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะฮะอันนี้จังหวะดาวที่มันเด่น ในเรื่องของการทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรมีความคืบหน้าดีนะครับแต่ต้องระวังค่าใช้จ่ายจะสูงเป็นพิเศษหน่อยสำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ ความรักนะฮะคนโสดนะครับระวังคนหลอกลวงครับอันนี้ผมเน้นย้ำช่วงนี้ชะลอไปก่อนครึ่งเดือนนะฮะคือคุยทั่วไปได้แต่ว่า คุยไปสแกนเข้าไปด้วย บางอย่างมีอะไรหมกเม็ด บางอย่างมีอะไรที่บอกไม่ครบอ่าหรือคุยแล้ว บอกความจริงครึ่งหนึ่งบอกความเท็จครึ่งหนึ่งหรือบอกความจริงครึ่งหนึ่งไม่บอกครึ่งหนึ่งอะไรก็ตามนะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือพยายามสแกนดีๆมันมีโอกาสเจอคนที่มีคู่แฟนแล้วเข้ามาหรือ เจอคนที่ไม่หวังดีนะครับ คือแบบ มาจีบมาคุยนะฮะบางทีไม่ได้ต้องการ หัวใจหรือการคุยเป็นมิตรนะฮะบางทีหวังอย่างอื่นนะฮะเป็นผลประโยชน์เรื่องทรัพย์สินเงินทองร่างกายนะครับนี่คือต้องระวังสแกนดีๆถึงบอกนะฮะช้าๆเดี๋ยว ใครที่ ไม่จริงใจเขาจะเปิดตัวหรือเปิดเผยมาเองนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับ ดาวความรักเลี่ยงระวังการทะเลาะ ดาวพระเกตโคจรอยู่ในตำแหน่ง คู่ครองกันเรียกว่าคน ความรักนะฮะช่วงนี้ระวังคนมาชอบเราหรือชอบแฟนเราอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีเรื่องวุ่นๆนะฮะถ้าใครที่แบบเป็นคนที่แบบขี้หึงนะครับก็จะรู้สึกแบบหงุดหงิดงุนง่านนะครับมันก็จะหงุดหงิดบางทีมันไม่ได้มีอะไรนะฮะเพราะว่ามันเป็นอีกฝั่งหนึ่งเขามาชอบคนของเรานะแต่ว่าโอเคคนของเราไม่ได้เล่นด้วยก็ สบายใจได้แต่ว่าบางคนก็ยังหึงหวงอีกนะฮะบางทีต้อง ระวังอารมณ์เราหรือการแสดงออกนะฮะแล้วก็เรื่องของ ระหว่างเราสองคนกับแฟนนะครับเรื่องนี้ระมัดระวัง เรื่องของคนอ่าผมจะเรียกว่า บางทีมีการสนทนาคุยแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังการคุยแล้วมีปัญหาระหว่างกันเป็นพิเศษนะครับ เลือกเรื่อง ที่คุยได้ แล้วก็เลี่ยงเรื่องที่คุยไม่ได้นะฮะคุยบางเรื่องมันทะเลาะแน่ๆก็เลี่ยงนะฮะแล้วก็ระวังวาจาผมห่วงอย่างนะฮะในช่วงที่คำพูดวาจาของเราและของแฟนก็ แรงแรงกันทั้งคู่นะฮะบางคนไม่ได้แรงแบบคำพูดอารมณ์อารมณ์ก็โชกหกหักแต่ว่าเชื่อเฉือน เจ็บมากนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังแต่โดยรวมถ้ามีปัญหาใหญ่ๆมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามก็ยัง happy รักกันดีใช้งานอะไรได้อยู่นะฮะ เพียงแต่ว่าทัศนคติบางอย่าง มันไม่ลงรอยนะฮะแต่การใช้ชีวิตร่วมกันหรือตามอะไรก็ตามปกติได้นะฮะนึกออกไหมครับคือการ คุยเรื่องทั่วไปเลยโอเค happy ดีแต่ถ้าเจาะลึกบางเรื่องหรืออารมณ์ฉุนเฉียวสักคนหนึ่งใส่ไปอีกคนหนึ่งจะสวนกลับมานะฮะมันจะไม่ค่อยเย็นตามก็ต้องระวังเรื่องด้วยนะครับแล้วก็ เลขมงคลครับมีดังนี้มีเลข สอง สาม ห้าแล้วก็หนึ่งแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขศูนย์สีครับมีสี เหลืองเขียวชมพูแดง แล้วก็เหลืองที่สีที่ไม่ถูกโฉลกนะฮะคือสีม่วงและ วันมงคลนะครับมีวันอังคาร วันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะครับแล้วก็ เรื่องของการทำบุญมีโอกาสทำบุญเกี่ยวข้องกับสาธารณะ ทำบุญคนหมู่มาก ทำบุญ อาจจะเรียกว่าสถานที่ที่ คนไปใช้เยอะนะฮะบางทีมีการสร้าง โรงพยาบาลหรือบางทีมีที่บางที่เขาก็จะมี ซ่อมสร้างที่วัดนะฮะ ห้องน้ำนะครับนี่นะฮะคือสถานที่ที่คนโดยรวมไปใช้กันมากๆเราทำบุญลักษณะแบบนั้นจะดีแล้วก็อันนี้สำคัญเสมอครับ การช่วยเหลือชีวิตนะคน และสรรพสัตว์น้อยใหญ่นะครับมีโอกาสทำทำไม่มีโอกาสก็สร้างโอกาสนะครับอันนี้มันเป็นกุศลแรง แล้วก็ทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะเป็นโรงทานโรงพยาบาลโรงศพนะหรืออุปกรณ์การแพทย์บริจาคเลือดอันนี้ดีนะครับ แล้วก็ข้อดีคือลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ยัง ยังทำให้เราชื่นใจหรือถ้ามีปัญหาจะแก้ปัญหาได้แต่ต้องระวังป่วยไม่สบาย ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงป่วยไข้ไม่สบายนะฮะอันนี้ดีแล้วก็ แต่บริวารเราช่วงนี้จะดื้อๆหน่อยฮะ สอนสั่งหรือคุยแล้ว เข้าใจไม่ค่อยตรงกันนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังในในส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วก็การแก้ปัญหาถ้ามีปัญหาเรื่องต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องคิดจัดการสามารถแก้แล้วก็จัดการเรื่องต่างๆนานาได้ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็เรื่องของข้อดีของการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันยังพอเอาตัวรอดได้ แล้วก็ พยายามช่วงนี้ถ้ามีงานหรือ คำสั่งอะไรมารีบทำให้เสร็จไวนะฮะจะเป็นรายงานเป็นการบ้านเป็นอะไรก็ตามรีบทำให้เสร็จให้ไวเพราะเดี๋ยวจะมีอะไรที่มันแบบ เร่งด่วนมาเราจะได้ไม่ต้องกลัวนะฮะเราเคลียร์พื้นที่ลานจอดรถให้โล่งๆไว้ งานหรืออะไรที่มันเร่งด่วนในอนาคตมาเรายังมีพื้นที่เหลือๆนะครับโอเคนะฮะแล้วก็โชคกุ๊กฟลุกบางทีโชคมาจาก เพศเดียวกันนะครับอ่า ไปติดต่องานก็เลือกเพศเดียวกันหรือไปคุยอะไรก็ตามเจอพนักพี่พนักงาน เออช่วงนี้ถ้าคุยเลือกเพศเดียวกันได้จะ ราบรื่นนะครับ หรือบางทีเพื่อนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง กันนะฮะเออเพศเดียวกันแต่อายุก็จะสูงๆหน่อยโอเคครับเพื่อนๆครับนี่คือเรื่องราวต่างๆของ ชาวราศีกันย์นะฮะกับดวงดีครับครึ่งเดือน แรกของกุมภาครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับโชคดีครับ สวัสดีครับ